นอกจากกรณีคลิปทวงเงิน 1.9 ล้านบาทแล้วนะครับก่อนหน้านี้นายกล้านรงค์จันทิกครับยังคงถูกโจมตีเกี่ยวกับการลอกวิทยานิพนธ์ในช่วงที่เป็นนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเมื่อปี 2536 ด้วยครับ กรณีที่นางยมนาสุธาสมิทที่โพสต์คลิปลงในเว็บไซต์ YouTube ในชื่อทวงหนี้กล้านรงค์ระบุว่านายกล้านรงค์และนางพันธิพาจันทิกภรรยายืมโฉนดที่ดินไปกู้เงินธนาคารโดยตีเช็คให้ 1,900,000 บาทและยังไม่ใช้หนี้คืนนั้น นายกล้านรงค์จันทิกโฆษกและกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ออกมาปฏิเสธว่าเรื่องดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริงและเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว พร้อมยืนยันว่านางยมนาเป็นผู้กู้เงินเองทำสัญญาเองเปิดบัญชีเองและรับเงินเองไม่เกี่ยวกับเขาและภรรยา นายกล้านรงค์กล่าวด้วยว่าชีวิตการทำงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้นรู้ดีว่างานนี้มีแต่คนเกลียดเพราะทำงานด้วยความตรงไปตรงมาจนถูกโจมตีมาโดยตลอดแต่ต้องทำหน้าที่ด้วยความอดทนและในขณะนี้ได้มอบหมายให้ทนายความศึกษาข้อเท็จจริงหากจำเป็นจะดำเนินคดีเพื่อรักษาชื่อเสียงของตัวเอง ทั้งนี้นายกล้านรงค์นั้นจะหมดวาระการดำรงตำแหน่งกรรมการปปช.ในวันที่ 18 กันยายนนี้เนื่องจากจะมีอายุครบ 70 ปี นอกจากคลิปของนางยมนาที่ออกมาทวงหนี้แล้วก่อนหน้านี้นายกล้านรงค์ยังถูกโจมตีว่าลอกวิทยานิพนธ์ โดยเรื่องดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในสมัยที่นายกล้านรงค์ดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการหรือปปช.ที่นายกล้านรงค์ได้ทำวิทยานิพนธ์ในฐานะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 36 เมื่อปี 2536 ถึง 2537 ในหัวข้อ ปัญหาขององค์กรในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการไทยศึกษาเปรียบเทียบกรณีศึกษาฮ่องกงกับไทย โดยวิทยานิพนธ์ของนายกล้านรงค์เหมือนกับวิทยานิพนธ์หัวข้อองค์กรป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบศึกษาเปรียบเทียบองค์กรของฮ่องกงกับไทยของนายชิดชัยพานิชพัฒน์นักศึกษาวิทยาลัยกองทัพเรือรุ่น 22 เมื่อปี 2533 โดยวิทยานิพนธ์ทั้งสองฉบับเหมือนกันแทบทุกหน้าต่างกันเฉพาะคำนำเท่านั้น อย่างไรก็ตามด้วยความเป็นคนดีของนายกล้านรงค์ทำให้เรื่องนี้เงียบหายไปและสื่อกระแสหลักไม่สนใจนำเสนอข่าว